เอากล้องเทพข้างหลังมีรูถ่ายไหม
วันนี้สอบเป็นไงบ้าง
อย่าไปพูดถึง
เบเบ
เอาไป
เค
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์เคลียร์
คือไว้อะนอนเบนอน
แล้วอ่านที่ออกว่าล่ะ
ออกไงเลยทำได้
โอ้ย
แล้วเนทก็ทำได้ไหมเนทอ่ะทำได้ไหม
หน่อย
เอ้ยทำไม Bright ไม่บ่นเนทบ่นอยู่คนเดียวอะ
เนททำได้ไหมอ่ะ
เอาก็มันทำได้
อ๋อ
เอ้ย
อังกฤษน่าห่วงสุดละคะแนนเก็บไม่ค่อยดี
เออไปถ่ายเป็นวิดีโอแล้ว Bright สูงสูงอะ
ชอบไปสอบหลัง แล้วมันได้แค่ครึ่งคะแนนอะไรอย่างเงี้ย
บอมมันนั่งถ่าย
อาจารย์ไม่เข้าใจเลย
นั่งถ่าย
เอ้า
ไปรุ่นเซ็งเซ็ง
ตกลง ตกลงอาจารย์ไม่เข้าใจ
ละคร
แล้วอาจารย์ว่าไงอะ
ต่ำๆถ่ายต่ำๆให้ภาพมันสูงสูง
เออมันก็เรื่องของเธอจริงๆอย่างเงี้ย